สวัสดีครับ อยู่กับผม aiboxzTv วันนี้เรามาอยู่กับเกม car parking กันนะครับผม ซึ่งคลิปในวันนี้นะผมก็จะมาสปอยอัปเดตใหม่นั่นเอง ซึ่งณตอนนี้นะครับคาร์บอนรถผมก็ดูเหมือนว่าจะบั๊กนะครับทุกคนดูดิคาร์บอนมันหายไปหมดเลย แล้วก็ไม่ใช่บั๊กแค่คันเดียวด้วยนะครับบั๊กคือแบบน่าจะบั๊กหมดเลยนะนี่ อาร์ สามสิบสี่ ผมก็เป็นนะครับบั๊กเลยนะครับคาร์บอนหายคันนี้ก็หายนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการอัปเดตใหม่ของเกม Car Parking นั่นเองนะนี่เลยนะครับเป็นรูปของผู้พัฒนาเกมนะเขาลงไว้ใน Instagram นะครับคนกดไลค์อยู่ สี่หมื่นสองพัน เลยนะคนกดไลค์โคตรเยอะแต่คนเล่นแม่งโคตรน้อยเลยนะ เขาสปอยไว้สองรูปนะ เรามาดูรูปเต็มๆกันเลย นี่ครับผมรูปเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนว่าจะเป็นรถใหม่ป่ะทุกคน ผมว่าน่าจะใช่รถใหม่แหละดูดิ ไฟตามันมีอันเดียว ไม่น่าจะเป็นเชฟคันที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็บวกกับชุดแต่งดูดิทุกคนโคตรเท่อะแล้วก็มีโป่งด้วยแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นบ้านหลังใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่บ้านหลังใหม่หรือเปล่า หรือว่าเขาจะ remodel บ้านอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูดิ คือแบบสวยนะ เอาจริงเนี่ย สวยนะครับ ผมว่าน่าจะสมกับการอัปเดตที่เรารอคอยอยู่เลยนะครับ ดูดิบรรยากาศอะไรก็โคตรสวยเลยนะครับ การออกแบบนี่คือดีนะครับ แต่ว่า location ตรงไหนผมก็ยังไม่รู้นะ ดูจากถนนเนี่ยก็น่าจะเป็นรีใหม่เกือบทั้งหมดเลยไหมดูดิถนนแบบมันไม่คุ้นเลยอะซอยไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน น่าจะรีใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ผมเดาๆไปนะ นี่น่าจะเป็นรถใหม่บวกกับชุดแต่งด้วยนะครับ คนก็เป็นคนเดิมประมาณนี้นะครับทุกคน บอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะครับ ผมชอบตรงที่รถใหม่นี่แหละ มันอาจจะมีชุดแต่งรถคันอื่นมาเพิ่มด้วยก็ได้นะ แต่เขาก็ไม่ได้สปอยมาไว้นะครับ เขาน่าจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์เรา อาจจะมีก็ได้นะทุกคน อาจจะมีชุดแต่งแบบรถที่เขาไม่ได้มาสปอยอ่ะ พวก อาร์ สามสิบห้า อะไรแบบเนี้ย เอออยากให้เข้ามากเลย อาร์ สามสิบห้า เนี่ยยังไม่เข้าสักทีนะครับ เออ ก็คลิปนี้ก็มาสปอยเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ